É só blocada, toma, tchau sem compromisso, é só blocada, toma, tchau sem compromisso, é só blocada, toma, tchau sem compromisso, é só blocada, toma, tchau sem.
เปิดคลิปมาก็ต้องว่าด้วยเรื่องความเร็ว ผมก็อยากถามทุกคนนั่นแหละว่าความเร็วของทุกคนนั้นคืออะไรกันบ้าง แต่แน่นอนว่าความเร็วของผมนั้นไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะความเร็วของผมนั่นก็คือ ไมเคิลโอเว่น แน่นอนครับผมรู้สึกว่าชอบโอเว่นมากกว่านะ ทั้งความเร็วและความคมในการจบสกอร์อ่ะ เพราะว่าผมยังไม่ทันได้เล่นเอ็มบัปเป้แบบจริงๆจังๆหรอกอะ แต่ถ้าเกิดผมลองเล่นจริงๆจังๆแล้วน่าจะดีแหละ แต่แน่นอนครับว่าวันเนี้ยผมได้มีสิทธิ์เปลี่ยนลูกรักแน่ถ้าผมได้ลองเล่นเอ็มบัปเป้ร่างนี้ไปเรื่อยๆดูนะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมกันเลย เปิดคลิปมาในเช้าวันแรก ผมนั้นก็ได้ทำการเปิดประตูเข้าสู่ Daily Game ทันที ตามสเต็ปครับ ผมเปิดประเดิมไปที่ลูกกลางเหมือนเดิมครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมว่ามันนิ่มเกินไปเลยทำการไปสุ่มแพ็คฝรั่งเศสเล่นหน่อย และผมก็ได้ตัวทางด้านของ โคโลฮานามิ และแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้รอช้า ผมได้ทำการสุ่มแพ็คอาร์เจนตินาไปด้วยเลย และผมก็ได้ทางด้านของเมสซี่บิดเคอร์เลอร์มา ใช่ครับ ทางด้านของการรีรหัสใหม่เนี่ย ผมก็ได้ทำการทำ quest ภารกิจรายวัน และก็ภารกิจของผู้เล่นใหม่เพื่อรับ EXP อันมหาศาลนั้น มายัดให้กับนินจาเต่าคนนี้ และผมก็ได้มาทางด้านของหน้ากิจกรรมอีเวนต์ ผมนั้นได้เลือกอีเวนต์The Boy 103 มา ผมก็ได้ลองของปรับเป็นโหมด Super Supreme Generation แล้วมาทางด้านของซาตาจ้า ส่งไปให้เอ็มปอปเปแตะมาหลอดม่วงครับผม ก็ โอเว่นก็ทำได้ เอาจริง โอเว่นก็ทำได้นะ ผมก็ยังไม่ได้เชื่อใจมันแบบ 100% ก็สำหรับเกมแรกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็กดแฮตทริกไปได้แบบง่ายๆสำหรับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ และโหมดที่ผมเล่นนะก็คือ Super Generation ใช่ไหมล่ะ มันเลยบวกแต้มมาถึง 1,700 เลย ก็คือเล่น 2 เกมเนี่ยผมเอาไปสุ่ม เหรียญทอง Super KDB แห่งกุ้มนายฮ้อยได้เลย และพอผมเก็บตังค์ครบถึงกำหนดปุ๊บเนี่ย ผมก็ได้ทำการปลดล็อก limiter ให้ทางด้านของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ นั่นก็คือการซื้อโค้ดทางด้านของลิเวอร์พูลนะผมชอบสไตล์ quick counter สุดละ เดี๋ยวชาบี้อลอนโซโดนผมแน่ จะให้ทางด้านของผมรอช้าอยู่ใหญ่ ผมก็ได้ทำการกดต่อเกม 2 ไปเลย เดี๋ยวรู้เรื่องเกมนี้ทางด้านของเจอกับโปรตุกุส นี่ไง รู้เรื่องจริงเลย 0-0 ไปต่ออีกเกมครับ และทางด้านของเกม 2 ก็กินนิ่มไปครับ ตามสเต็ป พอทำกิจกรรมเสร็จสับครับก็ทำการรับเหรียญสีชมพูนั้นไปสุ่ม KDB กันเลย อย่างที่ว่าไปครับ ผมมันไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้ว เพราะว่ารหัส Michael Owen ผมพยายามสุ่มทุกครั้งก็ไม่เคยได้ตัว นานๆครั้งจะออกทีสำหรับตัวที่แรงที่สุดในแพ็คและแน่นอนครับ ครั้งเนี้ยผมโคตรภูมิใจนำเสนอ KDB ครับผม เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นแหละ จริงๆก็แค่ KDB วิ่งเร็วแค่นั้นแหละร่างเนี้ย เดี๋ยวเราต้องไปลองใช้งานกันดูก่อนนะ ก่อนที่จะนำเข้าไปเล่นนั้นก็ต้องจัดทีมจัดแผนเรียบร้อยให้เสร็จสับ ต่อมาจะเป็นอยู่ในช่วงการฟาร์มทองครับผม ได้เวลาฟาร์มทองแบบสุดๆ แต่ด้วยความที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับผม ผมได้ทองฟรีมา 50 ทองแบบฟรีๆเลย แต่คงต้องขอบคุณฝั่งตรงข้ามครับที่เน็ตมันอาจจะไม่ดีแหละ ต่อมาเราก็จะได้มาฟาร์มทองกันตรงนี้นะครับผม เหมือนว่าจะเป็นทั้งหมดเนี่ยน่าจะรวมแล้วได้มา 200 ทอง เนี่ยค่อนข้างดีเลยกิจเนี่ย จากนั้นก็ไล่มาเพิ่มทีละ 50 ทองเรื่อยๆครับ หลังจากที่ผมฟาร์มทองมาเสร็จสรรพนะครับผมก็ได้ทำการรับรางวัลเพื่อไปสุ่มแพ็คอาร์เจนตินามาต่อนะ ผมรู้สึกว่ามันฟาร์มทองง่ายมากเลยนะครับเนี่ย วันเดียวได้ 350 เลยนะสำหรับเรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมบอลโลกอะไร เอ้ยบอลยูโรปะประมาณนั้น แต่แน่นอนครับว่าสำหรับฟุตบอลยูโรในปีเนี้ยผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นประเทศอังกฤษอะผมรู้สึกว่ามันมีแต่ตัวเต็งๆหลายตัวเลย ไหนๆก็มากันขนาดนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบKDB กุ้มนายฮอยแห่งเบลเยียมกันเลย และทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่านี่ก็เป็นบอทนะครับผม ผมเล่นกับบอทแล้วแหละจริงๆมันต้องไปทดสอบกับคนนะ แต่ผมมาทดสอบกับบอทเพราะว่ามันก็เป็นบอท legend แหละ อาจจะทดแทนกันได้หรือเปล่า และจังหวะนี้ทางด้านของเควินเดอะบอยเห็นช่องแทงให้เจป๊อปเป้วิ่งฉีกกระชากปั่นนิ่มๆ เอาจริงๆนะครับผมรู้สึกว่า KDB มันก็แทงก็หาช่องดีอยู่ ก็แทงดีอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าผมเคยไปเล่นโรดิโก้มาใน EP Michael Owen ผมรู้สึกว่าผมชอบโรดิโก้มากกว่านะ ถ้าใครดูเนี่ยคือจะรู้เลยว่ามันแทงโหดมาก และมันก็แทงแบบนั้นหลายรอบมากด้วยนะ ไม่ใช่แค่ 2-3 รอบนะครับ ก็เป็นประมาณว่าโรดิโก้มันก็คือนี่คือจอมยุทธเด้แต่ในข้อดีของ KDB มันก็มีอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นกองกลางใช่ไหมครับ กองกลางตัวรุก AMF มันก็ลงมาช่วย ร่างเนี่ยค่อนข้างสูงนะเอ้ยค่อนข้างต่ำดิไม่ใช่สูงเลย มันมารับร่างค่อนข้างดีเลย สำหรับ KDB เกมรับสำหรับ KDB เนี่ยผมก็คงต้องขอดูไปก่อนแล้วกันนะผมว่าผมก็ยังไม่ได้ชินอะไรมากมาย และด้วยความใจดีครับผมจัดให้อีกช็อตหนึ่งครับผม และด้วยความที่ว่า speed ต้นของเจป๊อปเป้นั้นเร็วอยู่แล้วครับผมตัวก็ใหญ่นะ เบียดก็น่าจะลงยากอยู่แหละ แต่ก็น่าจะเบียดลงไม่ได้ยาก และก็ไม่ได้ง่าย และจังหวะทางด้านของ KDB แทงให้เจป๊อปเป้วิ่งจี้ติดเครื่อง speed แตะเบาๆเนี่ยนิ่มจัด โอ้โห อันนี้ผมว่าโกคนอื่นน่าจะรับได้แหละ ธรรมชาติธรรมชาติรับได้แน่ๆ แต่อันนี้มันนิ่มไง ด้วยความที่ว่าเป็นบอทลีก Legend อ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม สนุกกันหรือเปล่าครับ แหมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับผม และผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอ ทุกๆอย่างนี้นะครับ ทุกๆคอมเมนต์ต้องขอบคุณด้วยนะครับ และจังหวะนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ